โอนโฉนดผิดแปลงทำไมเมื่อก่อนถึงไม่ได้ผล ด้วย เอฟ ซี โทรมาปรึกษาทนายว่าตนเองซื้อที่ดินแต่เจ้าของที่ดินนั้นมอบโฉนดแปลงอื่นมาให้ตนเองแล้วก็โอนเป็นชื่อของตนเองแต่ปรากฏว่ามีการโอนสลับแปลงกัน ด้วยในเรื่องนี้ เอฟ ซี ได้ซื้อที่ดินมาประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วแต่ตนเองนั้นไม่เคยได้เอาโฉนดไปตรวจสอบ ว่าผิดพลาดถูกต้องหรือไม่อย่างไร แล้วก็เมื่อตนเองมีความจำเป็นที่จะต้องใช้โฉนดที่ดินแปลงนั้น ก็ไปยื่นขอสอบเขตรังวัดปรากฏว่าที่ดินของตนเองนั้น เลขโฉนดนั้นเป็น ไปเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งแต่ที่ดินของตนเองนั้น เลขโฉนดที่ดินของตนเองนั้นไปเป็นชื่อของบุคคลอื่น แล้วก็ตนเองได้ไปยื่นฟ้องคดีนี้เป็นคดีครอบครองปรปักษ์ที่ดิน เกินสิบปี ก็มีการไต่สวนคำร้องศาลก็ได้ยกคำร้องเพราะว่าที่ดินแปลงนี้จำเลยเอ่อ เอฟ ซี ได้ซื้อที่ดินมาแล้วก็ได้ครอบครองจริงแล้วก็ได้ครอบครองเป็นเจ้าของซึ่งการครอบครองปรปักษ์นั้นเราต้องครอบครองที่ดินของบุคคลอื่นแต่ผู้ร้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของผู้ร้องเองผู้ร้องซื้อมา จากคนนั้นแล้วก็ไม่ได้ สิทธิครอบครองปรปักษ์ ตามกฎหมาย เมื่อได้เมื่อศาลได้ยื่น ได้มีคำสั่งยกคำร้อง เอฟ ซี ก็ได้มาปรึกษาทนาย ทนายก็ได้ทำเรื่องว่าเรียก ทรัพย์สินโฉนดที่ดินคืนจาก บุคคลอื่นซึ่งเขาได้รับโอน เลขโฉนดที่ดินของเราไป ก็เรียกว่าฟ้องติดตามเอาทรัพย์สินคืนซึ่งโฉนด แปลงนั้น โฉนดที่ดินซึ่งเป็นเป็นกระดาษ โฉนดนั้นเป็นทรัพย์สินเราฟ้องเรียกโฉนดก็คือฟ้องเรียกทรัพย์สินโฉนดนั้นคืนจากบุคคลอื่นที่ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะยึดถือไว้ เมื่อมีการยื่น เรียกเอาทรัพย์สินคืนจากบุคคลอื่นที่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะยึดทรัพย์สินของเราไว้ <coughs> ก็มีการ ไต่สวนเจ้าของที่ดินก็แปลงอื่นก็เข้ามาสู้คดีโดยเขาไม่ยอมไกล่เกลี่ยว่ามี จะตกลงไปโอนกันให้ถูกต้อง ตามที่ตนเองนั้นได้ครอบครองที่ดินเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เมื่อมีการไต่สวน สืบพยานกันเสร็จศาลก็ได้มีคำพิพากษาว่า ตามที่โจทก์ซึ่งเป็น เอฟ ซี นั้นได้ยื่นฟ้องขอเรียกโฉนด ที่ดินคืน มาเป็นของตนเองให้ถูกต้องตามความเป็นจริงที่ตนเองนั้นได้ครอบครองทำประโยชน์อยู่ ซึ่งเป็นการเรียกเอาคืนซึ่งทรัพย์สิน ไม่มีกำหนดอายุความนะครับแล้วก็เป็นการเรียกเอาโฉนดที่ดินคืนตามที่ ที่ ทั้งโจทก์และก็จำเลยนั้นได้ครอบครองให้ถูกต้องกันและก็ได้พิพากษาว่า ให้จำเลยนั้นส่งมอบโฉนดที่ดิน คืนแก่โจทก์และไปจดทะเบียน เปลี่ยนแปลงชื่อและก็จำเลยก็ได้รับโฉนด จากโจทก์แล้วก็โจทก์จะต้องโอนเปลี่ยนชื่อให้เป็นของ ให้เป็นของจำเลยให้ถูกต้อง ทั้งสองฝ่ายหากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาขอให้ถือว่าคำพิพากษานั้นเป็นการแสดงเจตนาของจำเลย และก็ของโจทก์ โดยสรุปนะครับในเรื่องการโอนที่ดินสลับแปลงกันนั้น คือเมื่อเราซื้อที่ดินแล้วเราก็ได้เข้าไปครอบครองที่ดินตามประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้น แล้วก็บุคคลอื่นเขาก็ได้ซื้อที่ดินจากเจ้าของเดิมที่เขาได้จัดสรรแบ่งขายเขาก็ได้ครอบครองที่ดินของเขา แต่โฉนดของเรา คือเป็นโฉนดของเราหมายเลขโฉนดของเรานั้น ไปเป็นชื่อของบุคคลอื่นแล้วก็โฉนดของ บุคคลอื่นก็กลายมาเป็นชื่อของเราก็เรียกว่าต่างคนก็ต่างครอบครองที่ดินถูกต้อง แต่โฉนดนั้นมีการสลับกัน ก่อนที่จะยื่นฟ้องก็มีการพูดคุยกันแต่ก็แต่ก็ตกลงกันไม่ได้ ก็มีการฟ้องต่อศาลเมื่อศาลก็ได้ ฟ้องกันเสร็จศาลก็ได้มีคำวินิจฉัยออกมาว่า จำเลยแล้วก็โจทก์จะต้องไปจดทะเบียนให้ ซึ่งกันและกันให้ถูกต้องตาม ความเป็นเจ้าของแห่งกรรมสิทธิ์ของที่ดิน นะครับแล้วก็การฟ้องเรียก โฉนดที่ดินคืนนั้นไม่มีอายุความแม้ ต่างคนก็ต่างครอบครองกันมา สามสิบ สี่สิบ ปีแล้วก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้ นะครับไม่มีการขาดอายุความ คดีเรื่องนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็น่าเสียดายที่ เอฟ ซี มีการไปยื่นฟ้องคดีอื่นแล้วแต่ ปรากฏว่าไม่สำเร็จเมื่อมาเจอ ผมก็ทำให้เขาเรียกว่าเรียก โฉนดทรัพย์สินคืนจากบุคคลอื่นที่เขาไม่มีสิทธิ์จะยึดถือไว้ นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย บางครั้งเป็นปัญหา เล็กๆน้อยๆหรือบางเป็นหรือเป็นปัญหาใหญ่โต บางคนก็แก้ไขได้บางคนก็แก้ไขไม่ได้ อยู่ที่แต่ละคนมีความเชี่ยวชาญ รู้ซึ้งรู้ลึกรู้จริง อย่างไรหรือไม่ ปัญหาต่างๆย่อมที่จะแก้ไข และก็ต่อสู้คดีได้ นะครับหากท่านมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาในคดีแพ่งหรือคดีอาญา หรือคดีปกครองคดีทุจริต ในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ ขอให้ท่านรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก เพื่อที่จะแก้ปัญหาได้ทันท่วงที นะครับเพื่อมีปัญหารีบแก้ปัญหาให้ทันท่วงทีนะครับอย่าปล่อย ให้เวลาเนิ่นนานไปบางครั้งปัญหาอาจจะแก้ไขได้ยาก หรือจะไม่สามารถที่จะป้องกันได้ แต่หากท่านไม่มีทนายที่ จะ ที่รู้จักหรือหรือว่าที่จะปรึกษาได้โทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้การปรึกษาครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.